สวัสดีครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาท Amulet นะฮะช่องทางติดต่อนะฮะบอกอีกทีหนึ่งนะ Line ID นะครับ ACALLVETE ครับ Facebook ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะครับเบอร์โทร 0967276947 นะครับขอบคุณครับ เหรียญนวะนะครับ สมเด็จพระจิตรดานะสมเด็จของ พ่อในหลวงนะครับร9นะฮะ เนื้อนวะโลหะ พีคๆเนี่ย 2,000 กว่านะครับ ชั่วโมงแรงๆ 2,000 กว่านี่หาซื้อไม่ได้นะ สมเด็จจิตรดาเนื้อนวะโลหะ
ใช่ ปีที่แล้วอะเต็มปีอะแต่พี่ไม่ค่อยได้ไปไหน
50 ปีนะครับ เอา700นะครับพร้อมกล่องกำมะหยี่สวยงามนะครับเนื้อนวะโลหะสวยพร้อมกล่อง โครงการหลวง700 บาท
เป็น
เหรียญ เสมา25พุทธศตวรรษนะครับปี 2500 นะอันนี้เป็นบล็อกนิยมนะครับ บล็อกนิยมแขนโตนะฮะ
ยังไม่ได้ค่าบ้านคืนเลยค่ามัดจำอะ
บล็อกนิยมแขนโตเพราะนอนกล่อง พระสวยนอนกล่อง
โอ้โหแล้วเช่าบ้านมัดจำ
แขนโตนะแขนขวาเนี่ย ดูนะว่าไม่มีเหรียญเทียบให้ดูนะจะเทียบให้ดูนะครับว่าแขนโตกับแขนเรียวนะต่างกันเยอะนะครับ แขนโต
มี
พระสวยนอนกล่องนะครับด้านหลังนี่ ไม่ได้ใช้นะพระตัวหนังสือ คมชัดนะครับ
ถ้ามันตอนนั้นมันโดนเส้นทางการเงิน
นะแขนโตนอนกล่อง ช่วงพีคเนี่ย
เป็นเงินโอนถ้าเราเปิด
2,500 ขึ้นไปนะถึง 3,000 นะครับแขนโตเนี่ยหายากมากนะ เอา
วันนี้พี่ก็รับเป็นเงิน
1,600 บาทนะครับ 1,600 บาท นะแขนโต25ศตวรรษ น่าจะนับองค์ได้นะที่มาให้ โอ้นี้
ตังค์แต่เราทำอะไรไม่ได้
ลืม ไว้ก่อนดีกว่า
มันหลายอย่างว่ะเปอร์ อย่างแบบปีที่แบบที่พี่
เหรียญเมตตาหลวงพ่อคูณนะครับห่มคุมเนื้อฝาบาท
เท่านี้นะแต่คือ
เมตตาห่มคุมเนื้อฝาบาท เลขโค้ด2484นะครับ2484 2484
แต่ว่ามันแบบมันเหมือนอย่างว่าเพื่อนมัน
เมตตาห่มคุม2484
ก็อยู่แบบถ้าเราฟู่ฟ้ามากๆก็
เมตตาห่มคุม2484นะฮะ
สังเกต
เมตตาหลวงพ่อคูณเป็นเหรียญนิยมสายหลวงพ่อคูณ
หรือแอบทำหรือเปล่า
เอา 1,200นะครับ 1,200 สมเด็จวัดพับพาปี16นะครับหลวงพ่อเกษม ออกวัดพับพาเนื้อผง หลวงพ่อเกษมปลุกเสก สมเด็จวัดพับพาปี 16 นนทบุรีนะครับ
แต่มาปีนี้ แบบเงินเดือน
500พอ500
ก็ขึ้นแบบก้าวกระโดด
สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะฮะ พิมพ์พระประธาน
ปีที่แล้วอะ ที่ขึ้นตั้งแต่
หลังรูปเหมือนหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรด
พี่ก็ไปบนนะแบบ
เอา900 บาทนะครับ900 บาท
ที่หลวงพ่อโสธร
พิมพ์ใหญ่หลวงพ่อคง
อะไรวะพระพิฆเนศเขาเขื่อนใช่ปะ
เหรียญหลวงปู่หลิวนะเหรียญปู่หลิว เมตตามหาลาภหางงอนะครับปี40นะหางงอหางตรงหางงอนิยมนะครับ
หลายๆอย่างด้วย
ทองแดงผิวไฟสวยๆ
ใช่
เอา1,200นะครับ1,200 บาท
แต่ถ้าอย่างหน้างานหลักอะเราจะรู้
เหรียญสมเด็จพระทิบดีนะพระเจ้าอู่ทอง
ออกมาแล้วพอมันขึ้น
นะอุเสก9มา2525นะครับ ศาลหลักเมืองอยุธยานะฮะศาลหลักเมืองอยุธยา หลวงปู่ดูปลุกเสกเหรียญนี้นะครับ300
ไม่ค่อยได้ไปไหนเลย
เหรียญพระพุทธมิ่งขวัญเขากงปี11นะครับกระไหลทอง
ด้วย
กระไหลทองเดิมนะฮะกระไหลทองเดิมหายากมาก
แล้วพี่ก็กลับมาเรียน
กระไหลทองเดิม
วิชา
เอา1,200นะครับ1,200คำข้าวรุ่น2หลวงพ่อฤาษีดำวัดท่าซุง หน้าตาติดนะฮะเอา600นะ600นางพญาอาจารย์ถนอมปี14นะครับมวลสารเก่าของ นางพญาพิษณุโลกนะหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกร่วมเสกนะครับ500เหรียญหลวงพ่อคูณ ตลาดไซนะตลาดไซตรงคูณ300นะครับ300 บาท เหรียญหล่อระฆังอุดกิ่งนะครับหลวงพ่อเกษมนะเจอแต่ ส่วนมากจะเจอแต่เหรียญระฆังนะอันนี้เป็นเหรียญหล่อระฆังหลวงพ่อเกษมนะครับ อุดกิ่ง เอา400 บาท เหรียญหลวงพ่อคง วัดบางกระพร้อมปี16นะครับหลวง พ่อเนื่องปลุกเสกนะหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีปลุกเสก หลวงพ่อคงบางกระพร้อม หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีปลุกเสกเหรียญนี้เขาเล่นกันนะเหรียญปี2516เอา600นะ600กีบบัวหลวงปู่ทวดนอน ถุงเดิมนอนซีนอยู่ในซีนเดิม จากวัด นอนซีนเดิม หลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวด เป็นเนื้อฝาบาทนะครับเนื้อฝาบาทเอา500 บาทนะ500
ว่าทำเรียนจบ
สมเด็จคันธราชคุณแม่ชีบุญเรือน400 บาทนะครับเนื้อดิน400
ทำงานที่ไหน
เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกปี37เนี่ย สวยๆลุ้งๆเลย300นะเขาเลี่ยมกันน้ำ เหรียญ100 ปีหลวงพ่อโตนะครับที่ออกพร้อมสมเด็จ100 ปี เอา300 บาทนะครับผิวหิ้ง รูปหล่อเนื้อนวะหลวงพ่อเกษมนะฮะ
อยาก
เนื้อนวะหลวงพ่อเกษมพร้อมเลี่ยม
คือแต่ก็
ครบ
น้องอะไรเงี้ยแต่
ไตร
เราเลี้ยงเองอะเนาะ แต่ก็ต้องไปอะคิดว่าไง
เข้าใจ
แต่
ไม่มีใครอยากไป
เออ
ถ้ามันเลือกได้
รูปหล่อเนื้อนวะหลวงพ่อเกษมเอา400แล้วกัน
ถ้ามันเที่ยว
ชินราช หลวงปู่มหาเจิมทองแดงผิวไฟเนี่ยครับ ชินราชหลวงปู่มหาเจิมทองแดงผิวไฟ700 บาทนะฮะจังหวัดนครปฐม
พี่ก็บอกว่าโห
วัดสระมงคลนะครับหลวงปู่มหาเจิม ทองแดงผิวไฟ สวยๆ700เหรียญในหลวงร9 4เหรียญหลวงพ่อฤาษีดำปลุกเสกนะครับ4เหรียญ500 บาท4เหรียญ500 บาท
ไปแบบ มีน้องเร็ว
500 บาท
กลับมาเร็วพอมาสอนแล้วว่าพอดีจบ
เหรียญหลวงพ่อผาง2องค์นะครับเหรียญระฆังแล้วก็เหรียญกลม400 บาทนะครับ2องค์ให้400เหรียญในหลวง3เหรียญนะครับนั่งบัลลังก์1เหรียญหันข้าง2เหรียญ3องค์450นะครับเอา450
ไปเก็บเรียนแบบ เยี่ยมแล้ว
หลวงปู่แหวน3องค์นะครับหลวงปู่แหวน3องค์500 บาทนะ3องค์500 บาททันตัวทุกองค์3รอบในหลวง
คือไม่ใช่เก็บเมื่อแต่ก็แบบ
3รอบในหลวง500 บาทนะครับ3รอบในหลวงปี06 500 บาทเนี่ยสวยเหรียญหนึ่งนะผิวหิ้งเหรียญหนึ่ง500 บาท หลวงปู่สุขวัดปราสาท
ไม่เคย
นะ
เที่ยวอะแบบ
มีซ่อมมุมนะครับเอาแค่200นะเอา200แล้วกันเอาไว้ดูเนื้อ
เพราะแบบพอมันรู้สึกว่าค่าใช้จ่ายเราบางลงลูกโตขึ้น
พระพุทธสองหน้านะครับเนื้อ
เออก็เหมือนของ
เรียกว่า
ต้องอะไรเงี้ยมึงคิดว่า
เนื้อสบู่เลือดนะว่านสบู่เลือดนะครับ2องค์2หน้า หลวงปู่เฮียงวัดป่าชลบุรีปี2500นะเอา500 บาทนะใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ